5 4 3 2
สวัสดีค่ะ ดิฉัน บานเย็นโคนิ่งโชว์นะคะ ซึ่งวันนี้มาทำรายการ นางไหแซบสะอื้นแทนน้องลิ้นจี่โปงลางสะอื้นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วเกี่ยวกับงานพฤกษา นานาพันธ์ ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะได้พบกับนักร้องคุณแคท วันนี้คุณแคทโคนิ่งนะคะ
คุณแบงค์ฮะ
อ๋อคุณแบงค์เหรอคะ
แบงค์วงแชท
อ๋อแบงค์บง
แชท
<laughs> คุณแบงค์บงแชทโคลนนิ่งนะคะ
โคลนนิ่ง ครับ
คืนนี้เราจะพบกัน ค่ะ แล้วก็ อีกหลาย ๆ ท่านเนาะ
ครับ
ต่อจากคุณแคทก็มี เสกใช่ไหมคะเสกไฮโซใช่ไหมคะวันนี้
ศิลปินรับเชิญเสก
ศิลปินรับเชิญเกไฮ
ไฮโซเสกไฮโซโคลนนิ่ง
ค่ะเสกโคลนนิ่งเสกไฮโซ
<laughs>
นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้พาท่านไป พบกับ อะไรบ้างคะ
ปรึกษานานาพันธุ์
พฤกษานานาพันธ์นะคะ งาน สินค้าธงฟ้า
ต้นไม้ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้า
เรามาอุดหนุนสินค้าไทยนะคะ สินค้าธงฟ้าพฤกษานานาพันธ์
ไปชมต้นไม้ข้างในงาน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูต้นไม้ข้างในนะคะ ค่ะ เชิญตาม บานเย็นไปข้างในเลยจ้าเชิญค่ะ
นี่ไงต้นไม้ นี่ต้นไม้เพียบเลยเนี่ยเรียงเป็นตับเลยต้นไม้
อ๋อต้นไม้เหรอคะ โอ้
ก่อน
ปลูกมาครึ่งชีวิตแล้วค่ะต้นไม้นี้
ฮะ อันนี้ต้นอะไรฮะเนี่ย อะต้น อะดอกรักเนาะนี่ดอกรัก
อ๋อค่ะ
ดอกรักมาจากจังหวัดไหน
เลยค่ะ
มาจากสาวเมืองเลยสาวเมืองเลย
ข้าวไอ้
<laughs> ลมพัดตึง โอ้ยเห็นหน้าก็แซ่บแล้ว
จ้ามากินน้ำกัน
เห็นหน้าก็อิ่มแล้วล่ะ
ปลูกมานานแล้วค่ะต้นไม้นี้ ไม่โตสักทีเลย
<laughs> ครับก่อนเข้าไปดูต้นไม้ฮะเราต้องเสี่ยงดวงก่อน <laughs> ฮะ
ต้องเสี่ยงดวงเหรอคะ วันนี้มากับดวงใช่ไหมคะ
เสี่ยงดวงก่อน
ดวงใหญ่ดวงเล็ก
<laughs> ตกลงคุณจะมาดูต้นไม้หรือมาดูลอตเตอรี่
อ๋อดูทั้งหมดแหละค่ะเพราะตรงนี้เป็นร้าน
<laughs> อันนี้สอนรามฮะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศในงานนะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ ศูนย์รวมความรวยอยู่ตรงนี้เนาะ
นะ ใครอยากรวย
ข้างในก็จะมีอาหาร เครื่องดื่ม
ต้อง
ต้นไม้ทุกอย่างเลยค่ะ สินค้าโอท็อปเนาะใช่ไหมคะ
<laughs> ครับไปดูต้นไม้ อ๋อวันนี้เจอนางเอกแล้วนะฮะ
อันนี้โปงลางเหรอ
คน